สวัสดีครับ คุณนัชรีกิ่งแก้วพอดีผมได้เห็น คำถามของคุณนะครับ ที่ถามมาใน Facebook เรื่องของกล้ามเนื้อลีบ เรื่องของแขนเล็กขาเล็ก ก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ มีประโยชน์ ก็เลยวันนี้ ก็เลยพามาที่บ้านนะครับ เป็นบ้านผมเอง ที่ ไว้ใช้ในเรื่องของการ รับรองรับแขกผู้ที่เข้ามาเยือนนะครับ เรื่องของ <coughs> กล้ามเนื้อลีบเนี่ยนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่ เป็นเบาหวานมาก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปคุยในสวนดีกว่า แล้วคุยไปเรื่อยๆ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยครับ ถ้าเผื่อเป็นเบาหวานเรื้อรัง เป็นเบาหวานมานาน โดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อเราใช้ยา ในการคุมน้ำตาล ในการลดน้ำตาลด้วยแล้วเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้การรักษาเบาหวานของท่านนั้นอ่ะ ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำไว้ว่าถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยง ถ้าเผื่อเรามีความสามารถ ในการดูแลตัวเองได้อย่างถูกหลักของนักโภชนาการแล้ว ผมเชื่อว่าความจำเป็นในการใช้ยาเรื่องของน้ำตาลเนี่ยเรื่องเบาหวานเนี่ยจะน้อยมากทีเดียว ดังนั้นคุณนัชรีผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าเผื่อตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อแขนขาเล็บลีบเล็กลงนะครับ ในขณะที่มีน้ำตาลสูง แนะนำว่าควรจะเข้ามาสู่เรื่องของแผนโภชนาการที่ผมได้วางแผนไว้ ส่วนมากแล้วแผนโภชนาการผมที่ทำง่ายครับมีแค่4ข้อเท่านั้นเอง ข้อแรกคือเอาอาหารของผมที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยไปชงกินแทนอาหารนะครับวันละ2มื้อเช้ากับเย็น เป็นอาหารผงที่จะใช้สูตรไหนมันก็ขึ้นอยู่กับ ความรุนแรงของเบาหวานที่เป็น ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัว ขึ้นอยู่กับอายุต่างๆนะครับ ซึ่งมีอยู่2สูตรประมาณนั้น ข้อต่อมาข้อที่2คือมื้อกลางวันให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินซะให้มากินประเภทอาหารที่เป็น อาหารสุขภาพมากขึ้น มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น นั่นก็คือเรื่องของการกินข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวมันปู ข้าวสังหยด ข้าวซ้อมมือต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำ เอาไปแทนอาหารพวกเอาไปแทนข้าวนะครับ ที่เป็นข้าวขาว ข้าวสวย อันนี้เลิกกินสักทีนะครับ แล้วก็เอาไปแทนพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นพวกนี้เราก็เลิกซะอย่าไปกินแป้งพวกนั้น ต่อมาแป้งที่ควรเลิกด้วยก็คือพวก ขนมจีนนะพวกนี้เป็นแป้งขัดขาว ข้าวเหนียว ขนมปังต่างๆเหล่านี้ ก็ควรจะยุติได้แล้วนะครับหันมากินทางด้าน ข้าวที่ไม่ขัดสีแทน ส่วนกับข้าวนี้เนี่ยก็ให้ใช้กับข้าวที่ดูเป็นธรรมชาติดูย่อยง่ายก็แล้วกันเอาสังเกตคร่าวๆนะครับ เพียงแต่ว่าอย่าปรุงรสจัดแล้วก็อย่าปรุงหวาน แนะนำว่าควรจะกินพวกเนื้อปลา แทน เนื้อหมูเนื้อวัวนะครับส่วนเนื้อไก่ถ้ายังกินอยู่ก็อาจจะอนุโลมในแง่ของไก่ที่มันอยู่ในบริเวณเนื้อหน้าอกนะครับก็กินได้ กับข้าวอื่นๆเช่นเต้าหู้พวกเห็ดพวกผักทุกชนิดอันนี้ทานได้เลยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ส่วนข้าวกล้องเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นมื้อกลางวันที่ให้กินข้าวกล้องก็จริงแต่ว่าอย่าทานเยอะนะครับตักแค่ทัพพีเดียวพออย่าตักซ้ำ เดี๋ยว ตักมากเกินไปเดี๋ยวน้ำตาลมันก็ขึ้นได้เหมือนกัน นี่ข้อที่2นะครับ ข้อปฏิบัติข้อที่3ก็คือเรื่องของการงดของว่างพวกขนมนมเนยทั้งหลายทั้งเครื่องดื่มด้วย พวกชาเย็นกาแฟเย็นหวานมันอันนี้หยุดยุติได้เลยนะครับถ้าจะกินกาแฟอยู่ก็ขอให้เป็นกาแฟดำ ใส่น้ำตาลเทียมหรือไม่ใส่น้ำตาลเลยก็โอเคพวกครีมเทียมครีมไม่เทียมครีมที่มาจากถั่วหลงถั่วเหลืองต่างๆนั้นผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องขนาดไหนเอาเป็นว่างดดีกว่านะครับกินกาแฟดำน้ำตาลเทียมกันแล้วกัน ขนมพวกของหวานพวกแป้งทั้งหลายพวก ขนมถุงขนมถ้วยเบเกอรี่ไอศครีมต่างๆก็เป็นอันว่าพวกขนมขบเคี้ยวทั้งหลายยุตินะครับหยุดซะ แม้กระทั่งพวกถั่ว พวก ของขบเคี้ยวที่ดูว่ามันเป็นพืชอ่ะ เป็นธัญพืชเป็นเมล็ดพืชที่เขาใส่ซองๆมาให้อันนั้นก็คิดว่าน่าจะยุติเช่นเดียวกันน่าจะหยุดทานเพราะว่ามันปรุงมามีผงชูรสมีเกลือมีน้ำตาลมี อะไรหลายๆอย่างนะครับคิดว่าเพื่อความมีสุขภาพดีก็ควรจะงดดีกว่า นี่ข้อที่3นะครับ ให้กินผลไม้ที่หวานน้อยแทนขนมที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ให้หยุดนะฮะให้กินแทนขนมมีแอปเปิลฝรั่งชมพู่ อย่างมากก็มะละกอแตงโมนิดหน่อยแต่เน้นๆคือแอปเปิลฝรั่งชมพู่อันนี้ได้ ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่4ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายอันนี้สำคัญ เนี่ยครับเป็นจุดสำคัญของคนที่เป็นเบาหวานแห้งหรือเป็นเบาหวานจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่า แขนขาเราลีบเล็กลงนะครับอันนี้ก็ใช้ exercise ข้อที่4จะเป็นตัวช่วยอะไรครับก็คือช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อนั่นเอง คนที่เป็นเบาหวานแห้งเพราะว่าร่างกายมันกำลังดึงเอากล้ามเนื้อคุณไปใช้เป็นพลังงาน เพราะเหตุว่าน้ำตาลที่มีอยู่เพลอพลึกในร่างกายคุณเนี่ยร่างกายคุณดึงไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้มันกลายเป็นขยะหมดแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องขับทิ้งนะครับ ไอการที่กินอาหารของผมเช้าเย็นเนี่ยนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการขับทิ้งพวกน้ำตาลขยะทั้งหลายด้วยนะครับ ตอนนี้การออกกำลังกายที่จะให้ดีสำหรับผู้ที่อยากจะฟื้นฟูกล้ามเนื้อในคนที่เป็นเบาหวานแห้งแนะนำว่านะครับถ้าเผื่อเป็นคนที่ไม่มีเวลาในการออกกำลังกายผมแนะนำให้เดินไปที่ ร้านขายอุปกรณ์เครื่องกีฬาในห้างสรรพสินค้าทั่วๆไป มันจะมีถุงทรายขายอยู่ ถุงทรายนี่ก็ใส่เป็นแพ็คเป็นกล่องๆนะฮะกล่องนึงจะมี2ถุงด้วยกัน คุณเลือกเอาน้ำหนักได้ เอา2ปอนด์3ปอนด์4ปอนด์แล้วแต่ที่เราจะสามารถต้านแรงมันได้กันแล้วกัน ซื้อมาสัก2กล่องก็จะได้4ถุง เอาถุงทราย4ถุงเนี่ยผูกกับข้อมือท่าน2ข้างกับข้อเท้า2ข้าง แล้วก็ติดตัวท่านอย่างเงี้ยอยู่ไปตลอดเลยทั้งวัน ตอนเช้าอาบน้ำแล้วแต่งตัวแล้วก็ผูกถุงทรายไว้ จะไปทำงานจะไปเที่ยวจะไปหาเพื่อนจะไปอะไรก็แล้วแต่เถอะในชีวิตประจำวันของท่านเนี่ยให้มีถุงทรายท่านเนี่ยเกาะตัวไว้ตลอดเวลา4ชิ้นด้วยกัน ข้อมือ2ข้อเท้า2นะครับแล้วก็อย่าไปรำคาญมัน ถุงทรายเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ร่างกายของท่านนั้นได้รับการฟื้นฟูให้ กล้ามเนื้อกลับมา ได้อย่างต่อเนื่องอย่างค่อยเป็นค่อยไปลองผูกดูติดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันนะครับสัก3เดือน ท่านจะเห็นเลยว่าเนื้อท่านจะแข็งขึ้น เริ่มมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นในร่างกายน้ำหนักตัวก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นด้วยกล้ามเนื้อนะนี่คือสิ่งที่แนะนำนี่คือสิ่งที่ง่ายสุดเลยในคนที่เป็นเบาหวานแห้งแล้วขาลีบแขนลีบหรือกล้ามเนื้อลีบอาจจะกล้ามเนื้อก้นหายไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับเบาบางลงไปเรื่อยๆก็ใช้วิธีการผูกถุงทรายไว้ก็จะดี หรือถ้าเกิดท่านเป็นคนมีเวลาสามารถไปฟิตเนสได้สามารถไป ออกกำลังกายตามห้างตามสวนสาธารณะ นะครับได้เป็นประจำก็แนะนำว่าถ้าอย่างนั้นก็สามารถ ออกกำลังกายได้2อย่างพร้อมๆกัน <coughs> ออกกำลังกาย2อย่างนี้ก็คือข้อที่1ก็คือการ จ็อกกิ้ง การเดินเร็ว การแกว่งแขน การขี่จักรยานอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้เลย ใช้เวลาในการออกกำลังกายที่เป็นแอโรบิกหรือให้เหนื่อยเนี้ยสักครึ่งชั่วโมงก่อนให้เหงื่อออกเยอะๆให้ชีพจรมันเต้นสักประมาณ120ครั้งต่อนาทีนะฮะแล้วก็ยาวสักครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วก็พักสัก10นาทีหรือ5นาทีจนกระทั่งเราค่อนข้างจะสบายตัวแล้ว อันนี้ก็เล่นเวทคุณก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์เช่นดัมเบลเล็กดัมเบลใหญ่ดัมเบลยาวอะไรก็แล้วแต่นะครับนั้นเลือกเอาน้ำหนัก จะเป็นก้อนละกี่กิโลแล้วก็ว่าไปนะครับเล่นตามท่านั้นเดี๋ยวนี้ก็จะมีตำราขายว่าถ้าท่านต้องการเรียกกล้ามเนื้อหลังเรียกกล้ามเนื้อแขนส่วนไหนกล้ามเนื้อขาส่วนไหนกล้ามเนื้อเอวกล้ามเนื้อตะโพกหรือก้นหรือหน้าอกต่างๆเนี่ยก็จะมีท่าบอกท่านก็เล่นตามนั้น อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะครับวันละครึ่งชั่วโมง ทำตามนี้ได้ก็ภายใน3เดือนเช่นเดียวกันท่านก็จะมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานแห้งไปแล้วที่กล้ามเนื้อลีบเล็กไปแล้วน้ำตาลก็ยังสูงอยู่ ถ้าเผื่ออยากจะฟื้นฟูกล้ามเนื้อนั้นข้อที่1ก็ให้ใช้การเล่นเวท สองอย่างง่ายๆคือ 1เอาถุงทรายมาผูกที่ข้อมือข้อเท้าซะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันไปตามปกติ แต่ถ้ามีเวลาในการเข้าฟิตเนสหรือออกกำลังกายก็ใช้วิธีการเล่นเวท นะครับนี่คือสิ่งที่ฝากไว้ สิ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของการกินอาหารตามแผนโภชนาการของผมที่จะต้องให้กิน แทนอาหารเช้าเย็นในผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนที่ผมได้ผลิตขึ้นมานะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 21 ละ ก็คิดว่าจะเป็นตัวเลือกทางหนึ่งที่ดีที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นก็สามารถที่จะเอาไปฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้แล้วก็อาหารของผมนี่แหละ มันก็จะเป็นส่วนที่ช่วยในเรื่องของการ ช่วยให้ <coughs> เกิดกระบวนการในร่างกายในเรื่องของการ ลดน้ำตาลในเลือด ในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถนะในเลือดกล้ามเนื้อหลอดเลือดหัวใจต่างๆนะครับ สูตรใหม่ที่ผมทำตอนนี้คือ Seagrain Pro อยากจะแนะนำว่า Seagrain Pro ซองสีเขียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ผมเองผมยังต้องกินเลย ทุกวันนี้นะครับเพราะว่ามันช่วยเรื่องหัวใจ เราเป็นผู้สูงอายุนะครับอายุก็จะ70แล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูหลอดเลือดฟื้นฟูหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจป้องกันการ ติดขัดของการไหลเวียนของเลือดในสมองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการสโตรกหรือ การมีอัมพฤกษ์อัมพาตเฉียบพลันต่างๆพวกนี้ ตัว Seagrain Pro เนี่ยจะเป็นตัวตอบโจทย์มากทีเดียวซองสีเขียวนะฮะ เข้าไปในเว็บไซต์สบายกายสบายใจ .com แล้วก็คลิกไปที่ผลิตภัณฑ์แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์